นี้พวกเราจะนำเสนอ กิจกรรมจากปัญหาการลดปัญหาการโดดเรียนในการเรียนนะครับ เราจะ ใช้วิธีสองวิธีคือ การ สร้างแรงจูงใจและการสร้างระบบพี่น้องนะครับ
ก็คือแรงบันดาลใจนะครับ เด็กทุกคนนะครับ ก็มีความฝันเป็นของตัวเองนะครับ แต่ทำไมเขาถึงโดดเรียนกัน นะครับทำไมเขาถึงโดดเรียนกันทำไมเขาไม่ตั้งใจเรียนเพื่อทำความฝันของเขา สิ่งหนึ่งที่เขาขาดไปครับ อาจเป็นแรงบันดาลใจ ที่เขาขาดหายไป เราต้องมาช่วยกันสร้างแรงบันดาลใจให้เขาครับ อันนี้คือตัวอย่างข้อความนะฮะไม่ต้องถ่ายใกล้ อันนี้คือตัวอย่างข้อความที่ เด็กนักเรียนเขียนถึงเด็กที่หนีเรียนนะครับ ก็คือเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่ง อย่างน้อยๆครับ ถ้าเขาเปิดใจเขาก็จะได้รับ ใจตรงนี้ไป นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมแรกนะครับ ไปชมกิจกรรมที่สองกันเลยครับ
ครับกิจกรรมผม ผมเนี่ย คือผมทำระบบพี่น้อง ก็จะถามถึงปัญหาของน้อง เช่น ปัญหาของตัวเองก็คือการเบื่อเรียน การขี้เกียจการไม่ทำการบ้านขี้เกียจทำการบ้านทำการบ้านไม่ได้ แล้วก็ปัญหา ครอบครัว คือครอบครัวพ่อแม่ขาดการดูแลเอาใจใส่ขาดเวลาเลี้ยงดู ฐานะทางการบ้านเอ้ยฐานะทางบ้านไม่ดี ก็เงิน ส่งเรียนอะไรมีไม่ครบ แล้วก็ปัญหาของโรงเรียนนะครับ ก็เช่นห้องเรียนไม่สะอาด คุณครูผู้สอน ไม่สมดุลกับเด็กนักเรียน แล้วก็ กิจกรรมที่ จะเป็นประโยชน์ต่อเขามันมีไม่ได้มากพอครับ ดังนั้นวันนี้เราก็จะทำกิจกรรมคือ เราจะให้เขารู้ถึงอุปสรรคของการโดดเรียนครับ มาชมมาเลยครับ นี่ครับ เราก็จะให้น้องกระโดดตามอันนี้นะครับ เราจะให้น้องจำศัพท์ก่อนนะครับ เช่น I like a cat but I don't like a dog เช่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จำศัพท์แล้วก็ให้น้องกระโดดตามอย่างเช่นอย่างนี้นะครับให้กระโดดไปอย่างนี้ปึ๊บ กระโดดจนครบทุกอันนะครับ กระโดดจนครบหมดดิ กระโดดจนครบครับ แล้วก็จะมาถามน้องว่าจำศัพท์ได้ไหม ถ้าน้องจำได้ เราก็จะมีของรางวัลแจกครับ นี่
แล้วก็ลูกอม
ของรางวัลแจกครับ
แล้วก็ลูกอมต่างๆนานาครับ
ครับ แล้วเราก็จะอธิบายถึง การโดดเรียนนะครับ เนี่ยมันมีอุปสรรคต่างๆมากมาย จะโดดผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้น้องหลายคนก็กระโดดไม่ข้ามนะครับ ก็บ่งบอกถึงว่าการโดดเรียนเนี่ย มันก็ไม่ได้รอดเสมอไป รอดไปก็ไม่มีความสุข ต้องมา อนาคตก็เสียภายหลังนะครับ ก็อยากจะให้น้องตระหนักไว้ว่าการโดดเรียนนี่ไม่มีอะไรดีเลย อนาคตก็เสียหายนะครับ ดังนั้นตั้งใจเรียนในห้องเรียน แล้วก็ ทำอนาคตของตัวเองให้ดีที่สุดครับ ครับ